สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม พรานหมง ส.ภิญโญ มาโชว์ตัวแล้วครับผม วันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นลงอีกแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ร้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง วันนี้ก็กลับมาหนาวอีกแล้ว เมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมา พรานลุงเติงมาผมที่บ้านครับ มาชวนผมไป ผมอ่ะ ให้เดา ให้เพื่อนๆ เดาแล้วกันว่าอีลุงเติงจะชวนผมไปไหน ถูกต้องนะครับ ไปทอดแห <laughs> อากาศอย่างนี้นะอีลุงมาชวนแต่เช้าเลย เนี่ยผมก็ยัง <coughs> ชั่งใจอยู่นะครับว่าจะไปกับแกดีไหมเนาะ เพราะว่ายังเข็ดๆ หลาบๆ กับเมื่อคราวที่แล้วครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ สั่นแบบพูดอะไรไม่ออกเลย หนาวจัดมากเลย มาถึงบ้านนี่ซัดยาแก้ไข้ดักไว้เลยครับ แล้วก็นอนยาวเลย <laughs> เนี่ยก็มาถึงวันนี้ก็สภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ก็เนาะ ในเมื่ออีลุงแกกล้ามาชวน เราก็กล้าไปแหละครับ <laughs> แต่ว่าจะลงหรือเปล่านั้น เราต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ ยังไงแล้วผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ นะครับ มาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยเนาะ โอเค ถ้างั้นเราก็มาลุ้นไปด้วยกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมจะตัดสินใจไปหรือไม่เนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันเนาะ เพื่อนๆ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงยังหมายเดิมครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆ ทอดหว่านแหเลาะไปเรื่อยๆ นะครับ เท่าที่สังเกตดูนี่ก็ระดับน้ำก็ลดลงจากเมื่อวันก่อนไปเยอะพอสมควรเลยครับ ที่นี่เขาก็เรียกกันว่าโขงถาลานั่นแหละครับผม ก็เห็นแต่มีปลาออกอยู่นะ แต่เห็นน้ำแล้ว <laughs> ผมรู้สึกแหยงๆ ไงไม่รู้ โอ้ย นั่น ใจหนึ่งก็อยากลง ใจหนึ่งก็ไม่อยากลง เอาวะ ไหนๆ ก็มาแล้วเนาะ ลุยกันสักตั้งหนึ่งครับผม ไปติดตามภาพบรรยากาศเลยครับเพื่อนๆ โอ้ <laughs> ดับไปแล้ว ลุงเติงลงไปนำร่องแล้วนะครับ ผมก็จะตามไปแล้วเนาะ นี่ครับ สูบน้ำ อย่า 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 คือจะหนาวหรือไม่ โอ้ ลงก่อนกา แหกน้ำก่อน แหย่ๆ ดูก่อนนะครับ ตามธรรมเนียม โอ้โห เย็นซีรี <laughs> เย็นแซ่บ เย็นแซ่บ เย็นแซ่ ผ่อนะว่าจะขว้างได้สักกี่กำนะ สู้ๆ ครับ เบ็ดไผนี่ โค้งมาคอยอย่างเนี้ย ห้าวเลย ปุ้น อยู่สักไกลเชียว ปรับอุณหภูมิร่างกายกัน ดู นี่ อ้าย อ๋อ <laughs> เย็นเฉียบ นี่ อ้าว หาย มันก็ไหม้นะ มาแล้วครับ หอยแก่นแรกของเรา ครับ ดูลุงเติงลงไปหยั่งดูครับ ลายมันนะ ฮะ โอ้ นะ นี่ มาเอี้ยะ มาประมาณนี้แหละ ครับ ตี้มันเป๋นโม่งนะ ถ้าบ่เป๋นโม่งก็ตื้นเนาะ ไปแล้วครับ ลุงเติงไปโน่นละ อุ้ย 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 เจอแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานครับ แววแวว มาแล้ว หมาน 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 อีกแล้ว ปลาขาวครับ ปลาขาว โอ้ย ลงไปนู่นเลย ครับ ครับ โอ้ย ตรงนี้ไม่รู้จะงมได้นะครับ กลัวไม้ผมจม สุดมือแล้วเนี่ย ตามรอยลุงไปนะครับ โอ้ย นี่ลึก ก่ำลังตอดนะครับ น้ำเย็นคือขนาด <laughs> มันก็ออกอยู่นะ โอ้ เจอหอยยักษ์ ไม่โขมันเยอะอย่างนี้วะ ครับ นี่กะลายนี่กะ โอ้ ไก่ลง มาแล้วครับ ลุงเติงขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เราจะย้ายหมายแล้วเนอะ <laughs> เดินหน้าต่อครับ โอ้ เอารถไปจอดไว้นู่นเลย ไม่ไหวครับ แถวนี้มันยังลึกอยู่เนาะ มือมันงมไม่ถึงครับ ครับ เพื่อนๆ เอามาลุยกันต่อดีกว่าครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มมีปัญหาเรื่องมือชาแล้วครับ จะได้อีกสักกี่น้ำ How many water you can go อะ <laughs> อย่างนี้ดูท่าทางแล้วมันน่าจะลึกนะ อย่า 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 เอาเลย ลุงเอาเลย อุ๊ย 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 <laughs> ตายแต๊ เล่นสไลเดอร์ละ โอ้ หัวเข่ายิ่งบ่ค่อยดีอยู่ ครับ แสบงักๆ แล้วครับ กว่าจะได้แต่ละคลิป <laughs> ลำบากลำบนเหลือเกิน บอกก่อน เย็นเฉียบ พอสู้ได้อยู่แหละ ลมเถอะ กี้นี่กะยื้อวิดยื้อหวามือ ดู ตัวนี้ใส่อย่างนี้ เจอหอยไปอันดับแรกเลยครับ <laughs> เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็ดับ ไหนหมดนี่ ป๋านี่ สักตึกสักตักนะ น้ำตื้นแต๊ แต่เย็นขนาดว่ะ โอ้ ปะสักตั๋ว ถูกสักตั๋วใจ๋กา อู้ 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 ไหนวะ ปลานี้ นี่อะ โอ้ย ตายละเงี้ยง เจอเงี้ยงครับ เจอเงี้ยงตั๋วแรกแล้วครับ จะถ้ามือช้างวันนี้กา มาแล้วเงี้ยงเล็ก โอ้ย เดี๋ยวผมขึ้นก่อน แข้งขาผมบ่ฮู้สึกละ ไปตากแดดสักกำก่อน โอ้ย ตากแดดก่อน ไม่ไหวแล้ว ครับ ตอนนี้พรานลุงเติงก็กำลังดังไฟปิ้งปลานะครับ ปลาสดๆ ร้อนๆ หนาวๆ เย็นๆ เพิ่งขึ้นมาจากน้ำเลยนะครับ นี่ <laughs> นี่คืออาหารกลางวันของเรานะครับ ส่วนของข้าเจ้าก็มี นี่ กินส้ม แซ่บๆ มาแล้วครับ นะครับ เป็นกิจกรรมครับ กินข้าวด้วยกันเด้อ ขอป๋า ผมเอา ขอป๋าลูกหลานด้วยนะครับ ครับ เลยเต็มที่ มาครับเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันครับ นี่กับข้าวของเราวันนี้ กับข้าวกลางวัน จี่ปลากับจิ้นส้มนะครับ แซ่บๆ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ก่อนเนาะ มีรถแมคโครมาขุดทำอะไรกันก็ไม่รู้ครับ ของทหารเข้ามาทำกัน ตอนแรกก็ตรงโน้นตรงที่เขาทำนะมันเป็นป่าหญ้าหนามทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เฮี้ยนหมดเลย <laughs> โล่งมันหมดเลย เพื่อนๆ ครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 4 โมงแก่ๆ แล้วนะครับ วันนี้ผมกับพรานอีลุงเติงก็จะกลับเข้าหมู่บ้านกันละ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ก็คงพอแกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่นะครับ นี่ผลงานของพรานหมง ส.ภิญโญ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของพรานอีลุงเติงก่อนเนาะ มีเยอะไหม โอ้ โอ้ ได้ปลากอหลวงด้วยครับ ซุ่มตอนไหนนี่ ป๋าเป็นงามลูก เหมาะ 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 ซุ่มเงียบครับ อีลุง ซุ่มเงียบ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องบอกลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกับผมพรานหมง ส.ภิญโญ และทีมงาน ส.ภิญโญ ของเราได้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม